ติดตามความรู้รีวิว DIY ดีๆ ได้ที่กลุ่ม Facebook Yaris ativ Society
วันนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งค่า 2 อย่างนะครับในรถ Yaris ativ 2023 นะครับการตั้งค่าเกี่ยวกับไฟเลี้ยว และการตั้งค่าเกี่ยวกับที่ปัดน้ำฝนตามความเร็วนะครับในเรื่องของไฟเลี้ยวเนี่ยเราสามารถตั้งค่าเสียงของไฟเลี้ยวได้ 3 แบบ และก็ลักษณะของไฟเลี้ยวเป็นการเปิดแบบ 1 ครั้ง หรือเมื่อกดสัญญาณไฟเลี้ยวครึ่งหนึ่งนะครับจะกระพริบ 3 ครั้ง เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปดูวิธีการตั้งค่าก่อนนะครับในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับเข้าไปที่หน้าจอ tft นะครับในรุ่นที่มีหน้าจอ tft เข้าไปที่การตั้งค่าแล้วเลื่อน <coughs> ไปที่การตั้งค่ารถยนต์นะครับ Enter เข้าไปนะครับ ลงมามันจะมีเห็นไหมครับคำว่าไฟเลี้ยว กด Enter เข้าไปครับ จะเขียนว่าฟังก์ชันกระพริบ 3 ครั้ง ถ้าเราเปิดไว้นะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ มันจะกระพริบให้ 3 ครั้ง เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเปิดให้มันล็อกนะครับผมจะทำให้ดูนะครับ มันจะกระพริบ 3 ครั้ง เห็นไหมครับ ถ้าเราปิด ปิดนะครับ กดครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับ มันจะไม่กระพริบ 3 ครั้ง มันจะกระพริบครั้งเดียวตามมือเรากด เห็นไหมครับแต่ถ้าเราเปิดไว้ เห็นไหมครับ กดครึ่งเดียว เห็นไหมครับ 3 ครั้ง ต่อไปนะครับ เราก็จะไปตั้งค่าเสียงนะครับ ก็ขยับไปที่เสียงเตือน เห็นไหมครับ เสียงเตือนเข้าไปเลื่อนมาที่ประเภทของไฟเลี้ยว เห็นไหมครับ ประเภทของไฟเลี้ยวกด enter มันจะมีให้เลือก 3 จังหวะ จังหวะที่ 1 จะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวดูจังหวะที่ 2 นะครับ เราก็เปลี่ยน 2 จังหวะที่ 3 ครับเรียบร้อย เราอยากได้แบบไหนเราก็เลือกใช้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าที่ปัดน้ำฝนนะครับ ในรุ่นนี้มันสามารถตั้งค่าที่ปัดน้ำฝนตามความเร็วของรถได้นะครับ เมื่อเราเปิดตัวก้านปัดน้ำฝน 1 ครั้ง เราไม่ต้องไปปรับตามเลเวลแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องปรับตามเลเวลนะครับ เราเปิด 1 ครั้งปุ๊บ มันจะทำงานอัตโนมัติโดยทำงานตามความเร็วที่เราขับขี่นะครับไปดูการตั้งค่านะครับ เข้าไปที่ตั้งค่ารถยนต์นะครับ เลือกไปที่ตั้งค่ารถยนต์นะครับ เลื่อนลงมาที่ปัดน้ำฝนครับ แล้วมันจะเขียนว่าที่ปัดน้ำฝนทำงานตามความเร็วของรถเห็นไหมครับ เราก็สามารถเปิดไว้ได้นะครับ แค่นี้เองนี่คือการตั้งค่า แต่ถ้าเราไม่ชอบใช้ เราอยากจะใช้เป็นแบบแมนนวลเราก็ปิดมันนะครับ เพราะมันมีข้อดีข้อเสียนิดหน่อยนะครับ ข้อดีของมันก็คือสะดวกสบาย แต่ข้อเสียของมันก็คือบางครั้งที่ฝนตกน้อยๆเนี่ย ถ้าเกิดเราขับเร็วๆเนี่ย มันก็จะปัดเยอะ เราอาจจะเกิดความรำคาญในเรื่องของสายตาได้นะครับ ใครไม่ชอบก็ปิดเนาะ ใครอยากใช้ก็เปิด โอเคนะครับ ขอบคุณครับ
Yaris ativ Society.